ครับวันนี้เจ้าภาพจ่าย สอง ใบเทากับอาหารพรีเมียมพรีเมียมมีอะไรทานบ้าง ตัวด้วยออเดิร์ฟฮ่องกงนะฮะขนมจีบฮะเก๋าสาหร่ายแล้วหอยเชลล์ทอดนะฮะเป็ดยัดไส้เกาลัดครับเป็ดเปื่อยๆไส้แน่น ๆ แบบนี้นะครับนี่นะครับราดด้วยน้ำซอสสูตรทีเด่นทางร้านจานต่อไปนะฮะสลัดกุ้งทอดนะฮะกุ้งแชบ๊วยจากจังหวัดระนองนะฮะจานนี้นะฮะทานแล้วเฟ็ดๆครับ พระเอกเรานะฮะทุกๆงานหูฉลามน้ำแดงฮะแน่นๆเน้นๆจุกๆครับ ข้าวอบใบบัวนะฮะข้าวหอมมะลินะฮะห่อใส่เครื่องคล้ายๆบ้าจ่างนะฮะอบหอมกลิ่นใบบัวสุดๆ น้ำแกงเราวันนี้ครับเห็ดหอมตุ๋นเยื่อไผ่นะฮะสดเชงๆแบบนี้นะครับ มาดูจานปลาของเราวันนี้ครับปลากระพงนึ่งมะนาวครับตัวใหญ่ๆแล้วล้นจานนะฮะน้ำยำรสแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจเสิร์ฟในตัวปลาสแตนเลสแบบนี้ครับ แปะกล้วยโอนี้หรือแปะกล้วยราดเผือกนะครับสดคล่องคอชื่นใจครับ เป็นไงบ้างครับ อาหารถูกใจไหมครับ ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม กับโต๊ะจีนที่ทำด้วยใจและอารมณ์ดี พรชัยหูฉลามไม่ใช่พรชัยเฉยๆนะครับ